อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย
ก็กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานกับผม NT Channel กันอีกแล้วโอ้ยเสียงเป็นอะไร โอเค วันนี้เราก็มาทำตามสัญญาเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับผมต่างกับใครบางคนที่ไม่เคยทำตามสัญญานะฮะ โอเค ซึ่งวันนี้นะครับผมเราก็จะมารีวิวตัวละครที่ผมรู้สึกว่าผมอยากให้มันรีบมาไวๆมากๆเลยในเซิร์ฟไทยนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเก่งหรือเปล่านะครับผมก็มาดูความเห็นของเพื่อนๆละกันนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ละกันนะครับผมว่ามันจะเก่งหรือว่ามันจะอ่อนหรือว่ามันพอใช้ได้อะไรประมาณนั้นละกันนะครับผมหลังจากที่ผมแปล skill เสร็จแล้วในคลิปนี้ละกันนะฮะมาเราจะมาเริ่มดูกันเลยละกันนะครับผมว่าตัวละครที่ผมพูดถึงคือตัวละครอะไรนะครับเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วแหละเพราะว่ามีคนขอผมมาเยอะเหมือนกันนะครับผมสำหรับการแปล skill ของตัวละครตัวนี้เนาะชื่อว่าหนิวเทียนนะครับผมที่ใช้วัวสรพิษมรกตเป็นข้างหลังครับผมเป็นอาวุธเนาะแล้วก็จะมีขวานด้วยนะครับผมสำหรับเขาเนาะซึ่งตัวละครตัวนี้ผมอยู่ในสายควบคุมนะครับผมก็มี skill ที่จุดเด่นเลยนะครับตัวเองยืนได้นานอยู่นะฮะสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะและรวมถึงนะครับผมมีการป่วนๆนะครับผมในการลดร่างจิตวิญญาณยุทธของเป้าหมายได้ด้วยหนึ่งนะจ๊ะ วงแหวนที่เขาใช้งานนะครับผมแล้วก็เป็นวงที่เขาแนะนำนะครับผมสำหรับเซิร์ฟจีนผมก็จะมีประมาณนี้เลยละกันนะครับผมก็สามารถดองของดองอะไรรอกันไปก่อนได้เลยนะจ๊ะนี่นะครับผมเราๆนี้เนาะผมกลัวคลิปจะยาวเกินไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มมาแปล skill ให้ไวๆเลยละกันนะครับผมเริ่มที่ skill ที่ 1 กันเลยละกันนะครับตัวละครตัวเขาเนี่ยผมสร้างความเสียหายนะครับผมจากการโจมตีปกติ 150% นะครับผมให้กับศัตรูทั้งหมดเลยนะครับและรวมถึงนะครับผมลดร่างจริงวิญญาณยุทธของเป้าหมายลง 5 แต้มด้วยนะครับผมนี่เลยนะจ๊ะก็ skill นี้ก็จะเป็น skill ที่ปั่นป่วนได้เหมือนกันนะครับผมมีลดร่างจริงวิญญาณยุทธให้กับเป้าหมายได้ด้วยนะจ๊ะต่อไป skill ที่2นะครับหลังจากที่ตัวละครของเขานะครับผมปล่อย skill ที่1ปุ๊บนะครับ skill ที่2ก็จะทำงานทันทีนะครับ skill ที่2คือการทำ damage ใส่เป้าหมายทั้งหมดเหมือนเดิมนะครับผมนี่เลยนะครับ 100% เนาะแต่การทำ damage ทั้งหมดของเขาคือการที่ทำเป็นวงกลมๆนะครับผม damage จะออกมาเป็นวงกลมเนาะคือก็โดนหมดแหละแต่ถ้าตัวละครที่แบบว่าอยู่ข้างหลังสุดก็อาจจะไม่โดนก็ได้นะทุกคนนะอาจจะโดนสะเก็ดเฉยๆนะครับรวมถึงนะครับผม skill นี้นะครับผมจะมีฟื้นฟูเลือดให้กับตัวเองได้ 5% นั่นเองนะครับผมทำให้ดีเหมือนกันนะผมเอาไว้ยืนเลือดยืนได้นานขึ้นละกันนะครับผมเป็นตัวละครที่ดีอยู่พอใช้ได้อยู่นะครับ ต่อไปผม skill ที่3นะจ๊ะตัวละครเขานะครับผมปล่อยร่างจริงวิญญาณยุทธให้กับเป้าหมายนะครับผมทำ damage ได้3ครั้งเลยนี่ครับผมแก่ศัตรูทั้งหมดนะครับ damage รวมคือ 350% นะครับผมนี่เลยนะจ๊ะและทำให้เป้าหมายนะผมมึนงงด้วยพลังงานสูงสุดของตัวเองนะครับผมเป็นเวลา5วินาทีนั่นเองนะครับเหมือนจะเป็นการ stun นั่นแหละทุกคนหรือไม่ก็ห้ามใช้ skill ร่างจริงวิญญาณยุทธของเขาแหละครับผมประมาณนั้นแหละครับผมก็เป็นการ stun ที่โอเคอยู่ครับผม5วินาทีเนาะ ต่อไป skill ที่ 4 ครับผม เมื่อได้รับความเสียหายนะครับ มีโอกาส 60% เลยนะครับผมที่จะลดพลังวิญญาณของเป้าหมายลง 5 แต้ม โอ้โห คือโกมากเลยนะ มีโอกาสตั้ง 60% นะครับ รวมถึงนะครับลดตั้ง 5 หน่วยนะครับผม คือบางตัวลดแค่ 1-2 เองนะครับ ตัวนี้คือลดตั้ง 5 เลยนะทุกคนนะ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะ เป็นตัวละครที่ปั่นป่วนมากๆเลยนะจ๊ะ ต่อไปครับผม skill ที่ 5 ของเขานะครับ หลังจากเริ่มเกมนะครับผมใน 5 วิแรกนะครับผมนี่เลยนะครับ skill นี้ก็จะทำงานเลยนะฮะ เป็นการที่ลดร่างจริงวิญญาณยุทธของเป้าหมายนะครับผมทั้งหมดเลยนะครับผม 3 แต้มเป็นเวลา 15 วินาที โอ้โหดีมากๆเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าโคตรเกรียนและโคตรน่ารำคาญนะครับผมตัวละครตัวนี้ผมกล้าพูดได้เลย น่าสนใจครับผมน่าสนใจมากๆเลย skill นี้น่าสนใจเลยครับ คือต้นเกมมานี่ได้ใช้แน่นอนนะครับผม skill นี้เนาะ ต่อไป skill ที่ 6 ของเขานะครับผมตัวเองนะผมจะได้ภูมิคุ้มกันต่อการเสียชีวิต 1 ครั้งใน damage ที่สูงสุดนะครับ อย่างเช่นเป้าหมายทำ damage ให้เราถึงแก่ความตายใช่ปะเราก็จะเป็นอมตะเราก็จะไม่ตายเองนะครับผมอะไรประมาณนั้น สามารถใช้ได้แค่ 1 ครั้งนั่นเองนะจ๊ะ ต่อไปผม skill ที่ 7 ทุกๆ 10 วินาทีนะครับผมสร้างความเสียหายปกติเป็น 250% นะครับผมให้กับศัตรูเป้าเดี่ยวนะครับผมตัว damage นี้เป็น damage เป้าเดี่ยวเนาะและฟื้นฟู 4 แต้มของ skill ที่ใช้งานแก่ศัตรูได้ด้วยนะครับผมเอ้ยอันนี้ถือว่าดีเลยนะครับเอาไปฟื้นฟูได้ด้วยนะครับผม 4 แต้มนะครับถือว่าโอเคเลยจ้ะต่อไป skill ที่ 8 นะครับผมหลังจากที่ตัวละครของเขานะผมใช้ skill ที่ 6 นะครับ skill ที่ 6 ก็คือการที่เป็นอมตะนะครับผมได้ 1 ครั้งนั่นเองนะฮะคือให้เขาไม่ตายแหละ หลังจากที่ skill ที่6ทำงานปั๊บนะครับ skill ที่ 8 ก็จะเด้งมาทันทีเลยนั่นเองนะครับก็คือการที่ จะฟื้นฟู 40% ของ HP สูงสุดของตัวเองนั่นเองนะจ๊ะซึ่งจะทำให้พอเขาแบบว่าถึงแก่ความตายแล้วเขาไม่ตายใช่ไหมทุกคนเขาจะเด้งเลือดเพิ่มมา 40% นะครับผมทำให้เขายืนได้นานขึ้นใน fight เองนะฮะและในหลังจากนั้นก็น่าจะได้ heal เพิ่มขึ้นอะไรพวกนี้ทำให้ยืนได้นานขึ้นมากๆเลยนะกันนะครับ ต่อไป skill ที่ 9 นะครับเมื่อโจมตีตามปกติมีโอกาส 40% นะครับผมที่จะฟื้นฟู 1 แต้มของ skill ที่ใช้งานได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็น skill อีก skill หนึ่งที่โอเคอยู่ครับจะเน้นการใช้ skill ที่ 1 แล้วก็ skill ที่ 3 ได้อยู่นะฮะ skill นี้ถือว่าโอเคเลยนะครับมีการที่เพิ่มร่างจริงอยู่นะฮะแถมโอกาส 40% ที่ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับผมไม่ได้น้อยๆเลยนะฮะ ต่อไป skill ที่ 10 กันแล้วนะผม skill สุดท้ายแล้วนะจ๊ะเป้าหมายที่ทำให้ถูกมึนงงจาก skill ที่ 3 นะครับผมจะสูญเสีย 40 แต้มของร่างจริงวิญญาณยุทธเลยนะทุกคนนะโอ้โหคือโคตรเยอะนะครับผมรวมถึงตัวละครของทีมเราเนี่ยผมน่าจะเพิ่มร่างจริงวิญญาณยุทธมาถึง 40 แต้มเลยนะครับผมถือว่าโคตรโกงนะครับผมอันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมไม่รู้ผมแปลถูกหรือเปล่านะครับผมแต่ผมแปลได้ประมาณนี้เนาะก็ถือว่า skill ถือว่าโคตรแจ่มเลยนะทุกคนนะน่าสนใจมากๆเลยนะจ๊ะโอเคต่อไปเรามาดูเรื่องดาวกันบ้างละกันนะผมว่าแต่ละดาวเนี่ยเพิ่มอะไรกันบ้างละกันนะครับเริ่มที่ 6 ดาวขาวกันก่อนเลยละกันนะครับ skill ที่2นะผมจะฟื้นฟูเพิ่มจาก 5% นะผมเป็น 10% นั่นเองนะครับผมในการเด้งเลือดนะครับผมก็ถือว่าเพิ่มมา 5% ถือว่าเยอะอยู่นะฮะต่อไปดาวฟ้านะครับ skill ที่ 1 จะตรงเป้าแน่นอน 100% เลยนะครับผมโอ้โหแจ่มนะฮะต่อไปดาวม่วงนะครับลดความเสียหายที่ตัวเองได้รับ 10% นะครับผมโอเค ต่อไปดาวส้มนะครับ skill ที่5นะครับผมลดพลังงานศัตรูจาก3เป็น4นะครับผมก็จะทำให้ลดมากขึ้นเองนะครับผมจาก skill ที่5เนาะนี่เลยนะครับผมลดจาก3กลายเป็น4ก็4เป็นเวลา15วิถือว่าเยอะนะเอาตรงถือว่าเยอะมากๆเลยนะทุกคนนะโคตรโกงนะเอาจริงๆ skill นี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับโอ้โหไม่รู้ว่าจะเก่งในโหมด55หรือโหมด10 10นะครับตัวละครตัวนี้ผมว่าน่าติด meta อยู่แล้วอะในโหมด55หรือโหมด10 10ก็น่าจะสนใจมากๆเลยเพราะว่าโหมด10 10นี่ผมบอกเลยว่าเริ่มเกมมาแล้วลดร่างจริงทั้งทีม10ตัวน่ารำคาญมากๆบอกเลยว่าน่าสนใจครับต่อไปดาวแดงนะครับผม skill ที่1นะครับผมลดพลังงานเพิ่มจาก5แต้มนะครับผมเป็น10แต้มแทนนั่นเองนะครับผมทำให้เป้าหมาย ลด10แต้มเลยนะทุกคนนะเฮ้ยถือว่าโอเคเลยครับผม skill นี้ถือว่าโอเคเลยนะครับจุดเด่นก็คือ skill ที่1แหละจะมีลดแต้มแล้วก็เพิ่มเลือดอะไรพวกนี้แหละถือว่าโอเคเลยต่อไป6ดาวทองสุดท้ายแล้วครับผมมีโอกาส 25% นะครับผมที่ได้รับความเสียหายร้ายแรงจะสามารถ reset skill ที่6ได้ สามารถใช้งานได้ทุกๆ12วิด้วยโอ้โหโคตรโกงผมบอกเลยนะครับแม่งโคตรแจ่มทำไมผมบอกว่ามันโกงนะครับก็คือการที่พอเขาใช้ skill ที่6เสร็จปั๊บใช่ไหมทุกคนเป็นอมตะปุ๊บนะฮะ skill ที่8เนี่ยมันก็จะเด้งเลือดให้ตัวเองใช่ไหมล่ะและพอมาเจอไอ้ดาวทองนี้อีกใช่ไหมทุกคนที่จะมีโอกาสที่พอโดน damage รุนแรงนะผมจะทำให้รี skill ที่6ใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งและพอเขาโดน skill ที่6ปั๊บเนี่ยเขาไม่ตายใช่ไหมเขาเด้งเลือดจาก skill ที่8อีกทำให้ว่าเป็นอมตะไปอีกนะครับผมบอกเลยว่าโคตรดีนะครับแต่มีโอกาส 25% เนาะแต่ผมบอกให้เลยนะครับว่า 25% เนี่ยถ้าแม่ง แบบ bug จริงๆแบบ 3-4 รอบต่อเกมหนึ่งที่ผมบอกเลยนะครับแม่งโคตรน่ารำคาญเลยตัวละครตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวละครที่ป่วนมากๆแล้วก็ถึกมากๆแล้วก็น่ารำคาญมากๆเลยนะครับผมตัวละครตัวนี้เนาะบอกเลยน่าสนใจมากๆเลยนะฮะสำหรับตัวละครหนิวเชียนนะฮะบอกเลยโอ้โหที่ผมอ่าน skill มาเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับผมโดยรวมนะครับผมรู้สึกว่ามันปั่นป่วนมากๆเลยนะครับอาจจะติดในโหมด10 10ก็ได้นะทุกคนนะถ้าไม่ติดในโหมด55เนาะผมบอกเลย skill ประมาณเนี้ยบอกเลยว่าน่าได้ใช้แน่นอนนะครับ และเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยละกันนะผมอยากรู้ว่าเพื่อนๆคิดเห็นว่าตัวละครตัวนี้มันเก่งหรือมันอ่อนละกันนะทุกคนนะซึ่งคลิปวิดีโอมันก็มีเพียงนี้แหละถ้าผมผิดพลาดประการใดหรือว่าแปลผิดตรงไหนไปต้องกราบขอโทษมาณที่นี้ด้วยละกันนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบด้วยละกันนะครับผมและเจอกันใหม่บ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.